คลิปนี้มาพบกันตอนบ่ายนะคะ เอฟ ซี เป็นคลิปของลาวพัฒนาเด้อค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นก็เป็นไทย ถ้า เอฟ ซี อยากจัดไทยมื้ออื่นก็ได้เด้อค่ะ แต่แอดนำเสนอมื้อนี้ก็เพื่อว่า เอฟ ซี คนใดเพิ่นชื่นชอบลาวพัฒนาเนาะค่ะ เพิ่นจะได้เอาไปได้เนาะ ซื้อง่าย แต่แอดจะบ่ตัดให้หมดทุกตัวนะคะ เอฟ ซี ไปตัดเอาเด้อค่ะ <laughs> พิจารณาในการรับชมนะคะ อ่า มื้อนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ ลาวพัฒนาตอนเย็น มื้ออื่นก็สิบเจ็ดเนาะ มื้อนี้ว่าจะให้น้องจับตัวเลขให้ ก็เลยบ่ทันได้จับนะคะ พอดีไปธุระ กลับมาก็สายแล้วนะคะ ก็เลย อ่า อาจจะเป็นพรุ่งนี้ตอน ตอน ตอนเช้า จะให้น้องจับปิงปองของเลขรัฐบาลไทยให้เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เอาแนวทางของลาวพัฒนาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาลาวพัฒนาไปลุ้นก่อนค่ะ <laughs> ตำลาวตอนเย็นนะคะ อุ๊ย ตกนะลูก หนูนั่งมองอะไรลูก อืม นั่งมองนก จะมักมองนกนะคะ <laughs> โอ้ย มุงลวดแอดก็ขาดหมดนะคะ เพราะน้องเหมียวนะคะ ก็ดึงนะคะ <laughs> น้องเหมียวดึง น้องเหมียวดึงนะคะ ก็เลยต้องตามนั้น มีแมวก็เป็นแบบนี้แหละเนาะค่ะ เอฟ ซี น้องเขาขี้ดื้อนะคะ กำลังมองหานกนะคะ <laughs> เห็นไหมลูก ฮะ หนูเห็นนกไหม หนูเห็นนกไหม เหมียวเห็นนกไหมลูก หนูเห็นนกไหมคะ อืม จะปีนอีกต่างหาก จะออกไหมเนี่ยหรอกออกไหมออกไหม อ่ามาดูตัวเลขกันเลยค่ะ นี่นะคะ เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์นะคะแนวทางของมื้อนี้เนาะ ไปตำลาวเมื่อแรงนะคะ ตัดเล่นก็จะได้เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็ล่างก็มีแปดศูนย์ แปดหก หรือ เอฟ ซี จะเอาไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะคะเลขสี่ตัวนี้ จับเอาก็ได้นะคะ งวดที่แล้วก็ออกแปดศูนย์เนาะ ทำยังไงได้ล่ะคะมันได้แบบนี้นะคะ ก็ต้องไปแบบนี้นะคะ เป็นแนวทางนะคะเป็นแค่แนวทาง โอเค เป็นแค่แนวทางไว้ซื้อสลากไม่ไม่ใช่ เอ่อ เป็นแค่แนวทางของลาวพัฒนานะคะ ให้เบิ่ง ฝันแม่ ฝันแม่นน้อยนึงค่ะ อันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นลาวพัฒนาคือกันนะคะไปไทยมืออื่นได้คือกันนะคะ แล้วฝันว่าได้ไปเลี้ยงควายสองตัว แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงคือกันนะคะไปเลี้ยงนำกันสองตัวคือกันนะคะ อ่าแล้วที่นี่ มีผู้ชายสามคน นั่งอยู่บนขอบสร้างหรือขอบสระซั่นแล้วว่ะ แล้วก็มีคนมาขายถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ซื้อคนละกำกับหมู่เนาะ แล้วก็บอก ฝากหมู่ไปว่าเอาไปไว้บ้านให้นำแหน่ว่าซั่น หมู่ก็เอาใส่กะตานะคะ จะเอาไปไว้บ้านให้เรานะคะที่บ้านเลขที่สามเจ็ดหกหมู่หนึ่งนะคะ ค่ะแอดก็ตัดได้เท่านี้นะคะเนาะมันอาจจะเป็นสามห้าสี่ สามหกสี่หรือสามห้าสอง สามหกสองก็ได้นำเนาะ อ่าผู้ชายนั่งสามคนนะคะ สี่สี่ก็อาจจะเป็นสี่สี่สอง สี่สี่แปดก็ได้นะคะ หรือแปดแปดสอง แปดแปดสี่ก็ได้เนาะ เลขที่บ้านก็ตัดเอานะคะนะสามเจ็ดหกหมู่หนึ่งนะคะ จะเป็นสามเจ็ดหก สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง ได้หมดนะคะ เอฟ ซี ตีไปหลายก็หลายตัวเนาะค่ะ ก็เลย ให้ เอฟ ซี เท่านี้นะคะ ส่วน เอฟ ซี จะไปขยายเอากะได้นะคะ สำหรับคนทุนหลายเนาะสำหรับคนทุนหน่อยก็น้อยๆหางเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าแอดมีเลขปฏิทิน ให้โชคของปีใหม่ ที่คัดเน้นมาให้แล้วนะคะ อืม คัดเน้นมาให้แล้ว ฟันธงก็ว่าได้เนาะ ก็คอยเบิ่งคลิปหน้านะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะคลิปจุดธูปแอดจุดไปเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ ก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ดูนะคะ จุดไปเมื่อวานนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า ค่ะ แต่จุดไป สิบห้า มกรานะคะ สองห้าหกเก้า ค่ะ